ไอ้อ้วนนั่นเลาให้แค่สิบตัว
มื้อนี้อันแม่พิมพ์ได้มาหา
บัดนี้อั่นอีเตะอีแตมมันล่อ
คนดวงเฮงเด้อจ้ะ
มันล่อเอาเลขข่อยแม่นบ่ มันล่อเอาเลขนำข่อยมันมันยอมขายให้มันถือเลขกันมันให้แค่ห้าตัว
จ้ะ
อืมแต้มน่ะ
อีแตมให้ห้าตัว ยายอ้วนนี่ให้สิบตัว บัดนี้ไปเอานำบุกหันบุกหันให้สามสิบตัว เลขกัน
ป้าแสดงว่าผู้ลุงถือหลายเด้อนี่เนาะโอ้ย
ก็พอได้อยู่ แต่ช่วงมานี่เข้าตลอดเลยบ่เข้าบ่เข้างวดเดียวตั้งแต่อัน อิหยังศูนย์แปดศูนย์สามเพิ่นนั่นน่ะบ่เข้างวดนั้นน่ะ
บ่เข้างวดเดียวแม่นบ่จ้ะช่วงน้องบ่มาหาเขาตลอดว่าซั่นเอฟซี
อืม ตอนนั้นเข้า เข้าตลอด
พออาทิตย์บ่มาหาเราเราได้ทุกงวด จ้า
ต่างคนต่างยาก
ต่างคนต่างอัน
ค่าเรียนหน้าเรียนหลัง
ก็ยังว่าเอ้าซุมนี้คือบ่เห็นจักเที่ยว่ะ
ค่าเรียนหน้าเรียนหลัง
คือมีมีซีซ้อนแต่ว่า
มันมากขึ้น
พากันพากันอักเอาเลขบ่คิดว่า
แต่ว่าทางน้องก็ได้คือกันจ้ะก็เข้ามาตลอดแต่เก้าสองคือกันจ้ะก็
ก็ได้
เออ
เลยบ่มาหากันนั่นน่ะ
เออ
ยามมาหากันผัดเป็นคนละทางนะเพราะลุงมันดวงมันจังได้จังว่าว่านี่ล่ะ
เออ แต่ว่ามัน
แต่ว่ามื้อนี้
แต่ว่าเลขมันสิมามื้อ มื้อนั่นมื้อมื้อมันออกยามมื้อเช้านะ
อืม
กะสันพ่อลุงส่งไปให้น้องนี่เด้อจ้ะเพราะว่าได้เป็นอันให้อัน
แต่ว่ามันหลายโตสิบกว่าโต
เป็นซิปเลยบ่จ้ะ
แม่นแต่ว่ามันเข้าซุงวด
เขาล่างเขาบนเลยบ่
อืม
ส่วนมากมันเข้าบน
เขาบน มันเขามันก็บ่ยากได้กับมันเขา
เออ กับพอได้อยู่เดะล่ะมันก็เหลืออยู่คือของบักปูก็เหลือ อืมเป็นสามหมื่นก็เหลือสองหมื่นกว่าบาทแม่นบ่ล่ะเราก็หักทุนออกแม่นบ่
อืม
ก็เลยได้ซื้อยาหลายๆหม่องแม่นบ่จ้ะก็เลยได้แม่นบ่
เออมันต้องมันต้องซื้อยาเพราะว่าเขาเขาบ่ให้เรามันเต็ม
อืม จ้ะ
โอ้เลขเลข
มันเป็นมันเป็นเลขกันพร้อม
เป็นเลขกัน
ชุดนี้ เลขเลขชุดนี้สิกันเลยว่าเดี๋ยวนี้
อืมมันเป็นเลขกันเลย เขาเลยเขาเลยย้ายบ่บ่ให้กลับพร้อม แต่ว่างวดเจ็ดเก้าหั้นออกกลับเดะ
แม่
แต่บ่ แต่ว่ามันก็มันมีก็มีห้าเจ็ดแหมห้าเจ็ด
มันบ่กลับมัน
แล้วก็อิหยังเจ็ดเก้ามันออกกลับนี่มันออกเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดกับห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดมันก็ออกล่าง มันก็ถือขาเดียวจั่งซี้นะมันบ่ถือสองขา
พอลุงเขามาจังหวัดเก้าสองเลยบ่จ้ะยาวมาเลยแม่นบ่
เก้าเก้าซ้อนนี่งวดใดวะ
ห้าเจ็ดเก้าสองเก้าเจ็ดนะจ้ะ
ก่อนพู้นอีก
ต่อต่อกันมา
เข้าก่อนพู้นอีก
ปาด
แต่มันซื้อบ่ได้ซื่อซื่อ
เขาจะเลขกันเขาเนาะ
เลขมาหมองเดียวกันเลยบ่จ้ะ
เออมาแต่หม้องเดียวกัน
อืมงวดนี้ก็อย่าลืมให้น้องนี่เด้อแบ่งปัน เอฟ ซี นะจ้ะบ่ได้มาหาดนแล้ว
เขาเจ้า เขาเจ้าส่งให้โลดแหม เขาเจ้าส่ง
พ่อลุงส่งไปให้ในเด้อจ้ะส่งไปในไลน์ให้ในเด้อ
อ่า
พอได้ไปลงให้ เอฟ ซี เบิ่งจ้ะ
มื้อสุดท้ายยังมื้อเช้า
มื้อสุดท้ายก็สิลงแต่เช้าล้วนล่ะ หาได้นำกันเนาะจ้ะเนาะ ก็ให้เป็นแนวทาง เอฟ ซี มื้อนี้มาหา ลุงใหญ่เด้อจ้ะ โชคให้มานำกัน
ดูดใส่
ผู้เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตรงพงทินแม่พิมพ์มีโชคกันเด้อจ้ะ
นี่ได้เป็น ผสมมา
อีกช่องหนึ่งก็ช่องแม่พิมพ์พารวย ตรงขนาดบ้านคนรวย นี่แต่แนวงามๆ เอฟ ซี เอ้ยอันนี้สิออกดอกอีกแล้วพ่อลุง
นี่นี่แล้วมันจะถือเลขงวดนี้
เฮ้ย เฮ้ยเบิ่งเด้อ เอฟ ซี เด้อ
นี่ผสมสองจริง
เบิ่งอ่านท้ายเอาพุทธรักษาอัน อัน ไล่คลีโอพัตรานั่นน่ะ เห็นบ่ดอกกล้วยไม้มันสองสีเห็นบ่
เด้อจ้ะเบิ่งเด้อจ้ะ เอฟ ซี จับตามองดีๆเด้อจ้ะเด้อ
เป็นกล้วยไม้
ก็สิได้น้ำเพิ่นพอลุงถูกเลขสุงวดจ้ะ
เป็นกล้วยน้อยสองสีเห็นบ่ ไล่คลีโอพัตราเด้น่ะ
เบิ่ง นี่ก็หาเบิ่งยากเด้อจ้ะนี่
เดี๋ยวก็ตา
กำลังเคยเห็นคือกันจ้ะเอาคือหลายสีแต่จังว่าแม่พิมพ์เบิ่งแล้วเอ้า <laughs> คักแน่เนาะจ้ะ
เบิ่งอันท้ายละท้ายไล่ใบมันนะ
ไล่ใบไล่เห็นบ่ด่างใบด่างเห็นบ่
อืม มักก็มักจังสิแล้วแต่นี้บ่รู้เรื่องน้ำเพิ่นเหรอนี่ <laughs>
เขาก็ซื้อน้ำใบมันเขาบ่ได้ซื้อน้ำดอกมันเด้
โอ้
อืม
เบิ่งได้ เอฟ ซี อันนี้บ่อันอันไปขายต้นละล้านคุณบ่เอาไปแลกเจ้าสาวเจ้าบ่าวกันบ่นี่
ไม่แม่บ่แม่นคนละอย่าง
<laughs> คนละอย่างหมดจ้ะ
อันนี้อันนี้ว่าเป็นต้นกล้วยเด้อ
จังว่าว่านี่ล่ะเอิ้น
อันนี้พุทธรักษา
พุทธรักษาเลยเนาะจ้ะ
เออบ้านเขาเอิ้นกล้วยน้อย
คือบ่เคยเห็นมีพ่อลุงซื้อมาแพงบ่จ้ะนี่คือจังคักแน่แท้
แจ้งแล้วเนาะ
บ่หมู่เขาปั่นให้
อืม เอาถึงเลขงวดนี้ก็ปันให้น้องไปอันเป็นพุทธรักษาในเด้อจ้ะเพราะสิได้ไปอันเป็นบุญบารมีนำพ่อลุงนำเนี่ย
อันนี้มันกำลังสิปลงนอ
มึงน่ะนอก็ ขอจักนอนนี่เด้อนี่ไว้ให้น้องนี่เด้อจ้ะ นี่ล่ะเพราะสิได้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภนำ มืออันมือเลขใกล้สิออกอันพ่อลุงอันส่งให้น้องนี่เด้อจ้ะ
จ้า
แต่ว่าถูกมานี่มันแม่นงวดที่ห้าแล้วบ่จ้ะนี่
ประมาณนั้นละมั้ง
ว่าอันเป็นหยังบ่มาหาจักเทื่อว่าติโอ้ยเสียดายเนาะจ้ะเนาะ วันนี้ก็ให้ เอฟ ซี ได้โชคได้ลาภนำพ่อเฮาเด้อ สิบหกมีนาคมหกห้านี่ล่ะจ้ะ
ว่าจะแยกออกได้อันด้วยบ่เลิกก็ได้บ่ได้แยกมันใบใหญ่แล้วก็มันอันนั้นก็มันงาม
เขาเอาไว้ในโฮมเลย ในห้องแอร์เลย
เดี๋ยวอัน พอเฮาจะให้ไปเป็นแนวทาง เอฟ ซี ก่อนเด้อ เดี๋ยวไกลๆมือพอเฮาจะส่งไปให้ดอกประสัน เอฟ ซี อย่าลืมติดตามเด้อจ้ะ จับตามองกันดีๆผู้เพิ่นโศกเพิ่นมานถูกมาแล้วจ้ะหกเจ็ดงวดแล้วพ่อลุงว่าตั้งแต่เฮาบ่เข้ามาหาเพิ่นว่าซั่น จักพากันไปไสว่าซั่น จมให้น้องอยู่ แต่ว่างวดนี้พ่อลุงว่าจะให้ไปเป็นแนวทางก่อน แต่ว่าไกลๆมือออกมือออกพุ่นละยามมื้อเช้าพ่อลุงส่งไปให้ตึ้งเลยว่าซั่น อย่าลืมเด้อ
งวดผมยังยิงนี่
นี่เด้อพ่อเฮาให้
นี่เดี๋ยวพ่อลุงให้แล้วนี่งวดนี้
เจ็ดสามเก้าสาม นี่ละจ้ะ ให้ไปอันแนมไปก่อนเพิ่นว่าเดี๋ยวหอดมือมาจังสิเอาคักคักเค็งเค็งพอเฮาว่า
ขามันขามันตรงกันก็จังฟาดเลย
จ้ะ จังฟาดเลยพ่อลุงว่าแนมไปก่อนเพิ่นว่า เจ็ดสามเก้าสามงวดสิบหกมีนาคมหกห้าให้รวยๆจ้ะเฮงๆปังๆไปน้ำกันเด้อสำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี่ก่อนเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ
ให้เป็นแนวทางไว้ซะก่อน
รวยๆนะ